ครับตอนนี้ผมก็จะพามารีวิวเส้นทางเส้นทางของเชียงใหม่ก็คือเส้นซุปเปอร์นะครับ จากเส้นซุปเปอร์ไปนิมมานนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ออกจากโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ที่อยู่ทางใกล้ๆกับ ถนนเส้นซุปเปอร์นะครับผม ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับผมจาก ลำพูนมานะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นก่อนนะครับ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็คือฝนตกเยอะนะครับผม ซึ่งอย่างที่บอกครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับ ต้องทำงานทุกวันนะครับผม ก็เลยใช้เวลางานเนี่ยแหละครับ เป็นการถ่ายคลิปไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังมารับคนที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวจะยูเทิร์นนะครับ ตรงแยกสี่แยกตรงนี้เขาเรียกสี่แยกอะไรนะผมก็ลืมชื่อละ เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้นะครับ ก็ มุ่งไปสู่นิมมานนะครับผม ซึ่งนิมมานก็เป็นที่ที่ เขาเรียกไงศูนย์รวมความเจริญศูนย์ศูนย์รวมการค้าของเชียงใหม่ที่ นักท่องเที่ยวนะครับ ให้ความนิยมมาเที่ยวมาช้อปปิ้งนะครับ มันเป็นเหมือน ศูนย์รวมทุกอย่างนะสำหรับผมอะ ถ้าเป็นกรุงเทพผมเปรียบ นิมมาน เหมือนกับสยามพารากอนละกันเนาะ ก็คือจะมี แถวแถวโซนสยามครับ ก็จะมีทุกอย่างครบ มีทั้งของกินช้อปปิ้ง ร้านอาหารแบบเก๋ๆ หรือร้านอาหาร luxury นะครับ เยอะมาก ซึ่งสำหรับเส้นซุปเปอร์นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็รถก็จะใช้ความเร็วกันสูงนะครับ ทั้งที่มีกฎหมายกำหนดว่าห้ามเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ทุกคนขับกันเกินนั้นหมดนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ผมอะขับยังอยู่ในไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วต่อ การขับนะครับผม เดี๋ยวเรานะครับเข้าเส้นตรงกลางเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ติดไม่มีไฟแดงนะครับ ก็จะวิ่งยาวๆนะครับผม จนไปถึงนิมมานเลยนะครับ จะไปติดอีกที่ตรง สี่แยกนิมมานนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีพายุเข้าอีกนะครับ ผมก็ต้องระมัดระวังในการขับรถนะครับ เพราะว่า เมื่อวันก่อนนะครับ น้ำท่วมในเมืองนะครับ ฝนตกแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าการรับเขาเรียกการจัดการของระบบน้ำในเชียงใหม่มันไม่ค่อยดีนะครับ แป๊บเดียวคือน้ำท่วมเลยนะครับ คือตอนนี้ก็คือต้อง ตั้งเฝ้าระวังนะครับผม ถ้ารู้สึกว่ามันตกเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจะไม่เข้าในเขตในเมืองเลยนะครับ เพราะกลัวน้ำน้ำท่วมนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็เหยียบยาวๆเลยนะครับ เส้นนี้นะครับถ้าไม่ใช่เวลา ครับเขาเรียกไม่ใช่เวลาเร่งรีบอะ รถก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งรีบรถรถจะเยอะมาก นะครับช่วงเวลาเร่งรีบก็คือประมาณ ตอนเช้า เจ็ดโมงแปดโมงหรือตอนเย็นก็ประมาณสี่โมงจนถึงหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับก็คือช่วงเวลาเร่งรีบนะครับผม ที่เราขับผ่านตรงนี้ก็คือหน้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับผม ก็จะมุ่งหน้าไปที่ถนนนิมมานนะครับเพราะว่ามีปลายทางไปที่นั่นนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชอบ เข้ามาแล้วชอบในการ ทำวิดีโอหรือคลิปของผมใน channel นี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ช่วงนี้ผมกลับมามี energy อีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมก็จะรีบถ่ายคลิปให้นะครับไม่ปล่อยให้มัน นานเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วคือลงแค่คลิปเดียวนะครับ แต่อาทิตย์นี้น่าจะพยายามลงให้มันได้สัก สองสาม คลิปแล้วกันเนาะ เพราะว่าหนึ่งก็คือการถ่ายมาเนี่ยผมถ่ายจากกล้อง GoPro นะครับ แล้วก็เอามาตัดในโทรศัพท์นะครับ ทำไมถึงตัดในโทรศัพท์เพราะว่าไม่มีคอมแล้วนะครับคอมพังไปแล้วนะครับผม แล้วก็ ด้วยความที่ผมอยากได้คุณภาพของภาพที่มันชัดขึ้นนะครับ ผมเลยถ่ายเป็น โฟร์ เค นะครับแล้วก็ เอาภาพ โฟร์ เค เนี่ยมาลงในโทรศัพท์แล้วตัดให้เหลือแค่ หนึ่งพันแปดสิบ อย่างน้อยถึงอย่างน้อยเราได้วัตถุดิบที่เป็นวิดีโอ โฟร์ เค มาถึงเราจะตัดเหลือแค่ หนึ่งพันแปดสิบ ภาพมันก็ยังชัดนะครับ ถึงอย่างน้อยเราจะถ่ายมา โฟร์ เค ใช่ไหมครับแล้วเรามาตัดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับความคมชัดของวิดีโอมันก็ยังได้อยู่นะครับคือมัน ทำให้คนดูนะครับมีความเพลิดเพลินและอรรถรสในการรับชมนะครับ ก็ยังดีกว่าที่เราดู ภาพที่ไม่ค่อยชัดหรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ มันมันก็ดีแต่ว่ามันเราดีได้กว่านี้อีกครับผมก็เลยถ่าย โฟร์ เค นะครับ ซึ่งการตัดต่อมันก็จะมีความกระตุกนะครับผมนิดหน่อย สำหรับในมือถือนะครับ แล้วก็ความสะดวกสบายมันยังไงมันก็ไม่เท่าคอมนะครับ แต่ก็พอทนได้นะครับผม ตอนนี้เราเลยมาจะมาถึงตรงแยกขวางสิงห์แล้วนะครับ ซึ่งสมัยแต่ก่อนนะประมาณสิบ ปีก่อนนะครับ แยกขวางสิงห์นี่คือแบบคึกคักมากนะครับ แต่ด้วยตอนนี้นะครับ เชียงใหม่มีความเจริญขึ้นนะครับผม แยกขวางสิงห์ก็เลยดูแบบว่า ถูกลดบทบาทความสำคัญไปนะครับ ก็ทุกอย่างจะถูกมูฟไปโซน ของสี่แยกนิมมานนะครับ ตรงนั้นก็จะมี ศูนย์การค้าที่ตั้งใหม่ก็คือเมย่านะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร หลากหลายแบบนะครับ ทั้งฝรั่งเศสทั้งญี่ปุ่นนะครับ ก็ขึ้นอยู่ใครชอบแบบไหนก็เลือกกินแบบนั้นนะครับ หลังจากอีกประมาณนี้อีกประมาณสัก สองสาม เดือนข้างหน้า ผมน่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือไปถ่ายวิดีโอนะครับ ที่มันเป็นการในที่มันเป็นรูปแบบในการเที่ยวแบบจริงจังนะครับผม คือผมก็เสียดายช่อง YouTube ช่องเก่าที่วิดีโอมันหายไปหมดนะครับ เกือบพันวิดีโอนะครับ ที่ผม สรรสร้างและบรรเลงลงใน Channel นะครับ แต่ตอนนี้คือหายไปหมดแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการชดใช้วิบากกรรมแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือผมก็ใช้ Gmail อันใหม่นะครับ แล้วก็ ระบบการรักษาความปลอดภัยน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ปัญหาก็คือเราต้องมาสรรสร้างวิดีโอใหม่ทั้งหมดนะครับผม พวกวิดีโอเก่ามันก็หายไปเยอะนะครับ แล้วก็ เหลือ เหลือไว้ไม่ ไม่เยอะมาก เหมือน เหลือแค่บางส่วนที่ผมอัปโหลดลงในช่องทางอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้เราผ่านมาถึงบริเวณวัดเจ็ดยอดแล้วนะครับ ที่จริงโซนนี้แต่ก่อนเขามีแค่สองเลนนะครับ อันนี้คือเขาขยายถนนมานะครับ แต่ก่อนจะมีแค่สองเลนนะครับ ข้ามง่ายมาก เดี๋ยวนี้คือข้ามยากครับตรงเนี้ย ต้องไปข้ามทางม้าลายอย่างเดียวนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงสี่แยก นิมมานนะครับ แต่ว่าต้องรอรถติดนิดนึง วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คนน่าจะใช้ตังกันใกล้จะหมดแล้วครับ เพราะมันเริ่มจะเข้าปลายเดือนแล้วนะครับ คนน่าจะมีตังค์อีกทีก็ประมาณโน่นนะครับ เงินเดือนออกต้นเดือนนะครับ อันนี้ผมตัดภาพตอนที่รถเขาปล่อยมาแล้วนะครับ คือไม่ไม่ได้แบบว่าบันทึกตอนที่รถติดไฟแดงอยู่นะครับ เพราะมันนานนะครับ โซนนี้คือแสงสีเยอะสุดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่ามี มีผับ มีร้าน เขาเรียกไง ร้านนั่งดื่มหรือร้านอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวค่อนข้างให้ความนิยมมาเที่ยวที่นี่นะครับ เพราะมันมีทุกอย่างนะครับ ครบวงจรนะครับ ทั้ง <coughs> ร้านอาหาร ผับบาร์นะครับ รวมถึงหลายๆที่สถานบันเทิงที่มันกิ๊บเก๋นะครับ คือถ้าใครอยู่เชียงใหม่ก็จะรู้ว่าที่นี่คือเป็นแหล่งศูนย์รวมความเจริญ และก็ความชีคความไฮโซอะไรทุกอย่างนะครับ ที่นี่นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะผมไม่ค่อยมาที่นี่เท่าไหร่ เพราะว่ารถมันติด แล้วก็เราเป็นคนแบบแนวโลโซครับ แนวแบบบ้านๆอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยจะอินกับที่นี่เพราะเท่าไหร่ เพราะว่านี่ที่นี่มันเป็นแบบเน้นนักท่องเที่ยวราคาสินค้าอะไรมันก็จะสูงกว่าที่อื่นนะครับ อาหารการกินอะไรเงี้ย แล้วเรามาเที่ยวที่นี่เราไม่ค่อยอินนะครับ ผมอินกับธรรมชาติป่าเขาอะไรเงี้ยครับ ผมชอบความแบบเรียบง่ายความธรรมดาความสบายนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาเจอนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมาที่นี่ได้เลยนะครับ เหมือนประมาณสิบปีก่อนน่ะ ความเจริญมันจะอยู่ที่คูเมืองใช่ไหมครับ แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างถูกย้ายมาที่นี่หมดนะครับ ถ้าอยากเจอคนจีนเกาหลีอ่ะที่นี่เยอะมาก ตรงนี้แทบจะไม่หลับไหลนะครับ กลางคืนก็มีพวกร้านดื่มร้านนั่งดื่มเยอะครับ แต่ผมไม่เคยมานะ เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่ค่อยดื่ม แล้วก็ แล้วก็เราไม่ค่อยมีสังคมในการเที่ยวกลางคืนนะครับ อันนี้คือไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง ถ้าผมจะดื่มส่วนมากผมจะนั่งดื่มเองที่ห้องบ้าง แต่นานๆทีครับ แต่ไม่ได้ดื่มมานี่เป็นจะสองปีแล้วครับ ไม่ค่อยไม่ค่อย enjoy กับการดื่มนะครับ รู้สึกว่าพอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย มันดื่มแล้วปุ๊บเรารู้สึกว่ามันร่างกายเราไม่ได้แบบตอบสนองต่อพวกสิ่งมึนเมาแบบได้ดีเหมือนแต่ก่อนครับ คือเราเรารู้สึกว่าร่างกายเราแก่ขึ้นครับ แล้วเราเห็นหลายคนที่เขาดื่มเขามีจุดจบไม่ค่อยสวยครับ ก็ผมก็มาถึงที่ปลายทางที่นิมมานนะครับผมก็เดี๋ยวส่งคนเสร็จแล้วนะครับ
เออ Can I stop here? ครับ
หากใครชอบช่อง
สวัสดีครับ
YouTube ของผมก็สามารถกดติดตามได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ